ทุกคนครับทำไม NVIDIA เนี่ยถึงลดประสิทธิภาพในการขุดเหรียญ Cryptocurrency กับการ์ดจอรุ่นใหม่ GeForce RTX 3060 ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผม สวัสดีครับทุกคนครับ NVIDIA เนี่ยได้เปิดตัวนะการ์ดจอตัวใหม่ GeForce RTX 3060 ซึ่งเป็นการ์ดจอตัวแรกที่ทำการขุดเหรียญ Cryptocurrency แล้วเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในการขุดเนี่ยลดลงทุกคนครับเขาบอกว่าลดลงถึงครึ่งหนึ่งเลย และล่าสุดเนี่ย RTX 3060 เนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เดินทางไปถึงนักรีวิวหลายๆคนแล้วนะทุกคนก็มีคนมาทำการทดสอบนะเว้ยว่าเมื่อเราเนี่ยเอาการ์ดจอตัว RTX 3060 เนี่ยไปทดสอบขุดเหรียญคริปโตแล้วเนี่ยจะสามารถขุดอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าว่ามันจะลดประสิทธิภาพในการขุดลงครึ่งหนึ่งซึ่งมีช่องช่องหนึ่งชื่อช่อง CryptoLeo เนี่ยซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับข้อมูลการขุดเหมือง Cryptocurrency ทุกคนครับได้ทำการซื้อการ์ดจอรุ่นใหม่เลย ZOTAC RTX 3060 เพื่อนำมาทดสอบในการขุดเหรียญคริปโตซึ่งมีผลปรากฏว่าหลังจากที่เขาเนี่ยได้ทำการขุดไปแค่2นาที2นาทีเท่านั้นความเร็วในการขุดเนี่ยจาก 41.5 เมกะเฮิรตซ์ต่อวินะเหลือเพียงแค่ 21 ถึง 26 เมกะเฮิรตซ์ต่อวิเท่านั้นซึ่งตกลงมาครึ่งหนึ่งเลยเขาเนี่ยได้ทดสอบจากการที่เขาเนี่ยไม่ได้ติดตั้ง driver ในตัวของคอมพิวเตอร์นะ driver เนี่ยก็คือซอฟต์แวร์โปรแกรมที่จะช่วยในการทำงานเนี่ยให้ระบบปฏิบัติการของ Windows ของเราเนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นกับการ์ดจอนะเว้ยทุกคนแล้วเขาไม่ได้ติดตั้ง driver เนี่ยมันมีผลอะไรบ้างคือต้องบอกงี้ก่อนว่า driver เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้สำหรับกับการ์ดจอตัวนี้นะเขาไม่ได้ติดตั้งเนี่ยเพื่อเขาจะทดสอบว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามันลดประสิทธิภาพเนี่ยมันมาจากตัว driver หรือเปล่าหรือโปรแกรมที่มันทำให้มันเนี่ยลดประสิทธิภาพหรือเปล่าแต่ผลมันไม่ใช่เว้ยทุกคนผลมันเป็นจากการถูกฝังในตัว BIOS เลยโดยตรงทุกคนซึ่ง BIOS ตัวเนี้ยมันย่อมาจาก Basic Input Output System ทำหน้าที่ในการควบคุมและตรวจสอบการทำงานต่างๆของคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมอยู่บนเมนบอร์ดรายงานข้อมูลผิดพลาดของการทำงานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อย่างเช่นแรมหรือฮาร์ดดิสก์ต่างๆเนี่ยแหละซึ่งถ้าเกิดสมมติ BIOS เนี่ยเจอข้อผิดพลาดนะ BIOS ก็จะรายงานความข้อผิดพลาดเนี่ยออกมาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เรามันแปลว่าอะไรทุกคนครับแปลว่าการ์ดจอตัวเนี้ยเขาไม่ได้ฝังไว้ใน driver ก็คือโปรแกรมของการ์ดจอแต่เขาฝังไว้ในตัว BIOS ในการ์ดจอเขาเองเลยแสดงว่าเขาผลิตมาโดยเฉพาะเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยทุกคนทำไมเขาถึงต้องผลิตการ์ดจอตัวนี้ออกมาสามารถขุดเหรียญ Cryptocurrency ได้แต่มันลดประสิทธิภาพลงเป็นเพราะว่าตอนช่วงเนี้ยตลาดตอนนี้นะทุกคนเหรียญ Cryptocurrency เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากเลยมากๆมันทำให้การ์ดจอเนี่ยมันขาดตลาดไงพอมันขาดตลาดแล้วเนี่ยพวกนักเล่นเกมหรือเกมเมอร์หรือสตรีมเมอร์เงี้ยต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีการ์ดจอคือการขุดเหรียญคริปโตเนี่ยช่วงหลังๆนี่ก็มาบูมแล้วบูมนานแล้วด้วยบูมนานแล้วแหละก็บูมก็เลยทำให้การ์ดจอมันขาดตลาดมากขึ้นมันให้ราคามันแพงขึ้นด้วยทุกคนเพราะว่าคนเขาซื้อไปเพื่อทำกำไรด้วยแต่ยังไงก็ตามเว้ยทุกคนเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นสำหรับคนที่ขุดเหรียญคริปโตนะครับผม NVIDIA เขาบอกว่ายังไงเนี่ยการ์ดจอรุ่นก่อนๆเนี่ยก็สามารถเอาไปขุด Cryptocurrency ได้เขาก็ไม่ได้ลดประสิทธิภาพของมันเองด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งก็คือ NVIDIA เนี่ยก็จะเพิ่งเปิดตัวชิป GPU CMP สำหรับในการขุดเหรียญ Cryptocurrency ออกมาโดยเฉพาะเลยทุกคน แสดงว่าเขาเนี่ยมองตลาดของเกมเมอร์คือการ์ดจอของ GeForce RTX 3060 ตัวนี้มองตลาดของเกมเมอร์ไว้ แล้วเขาก็จับตลาดของเหรียญคริปโตด้วย เขาเนี่ยจับทั้งสองทางเลย คือเขาไม่ได้ทิ้งคนที่เล่นเกม อันที่ 2 ก็คือเขาก็ไม่ได้ทิ้งกลุ่มตลาดที่เป็นนักขุดเหรียญคริปโตด้วยเหมือนกันครับทุกคน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดใครอยากดูนะเว้ยว่าเขาพิสูจน์ยังไงสำหรับคนที่เอาการ์ดจอตัว RTX 3060 เนี่ยไปทดสอบนะ ชื่อช่องCryptoLeo เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ดู ส่วนสรุปเลยทุกคนครับ ทั้งหมดเนี่ยที่เขาอะไม่ยอมให้การขุดเหรียญเนี่ยมันมีในรุ่นตัวใหม่นี้ เพราะว่าการ์ดจอมันขาดตลาดจะทำให้กลุ่มลูกค้าที่เป็นนักเกมเมอร์เนี่ยอดซื้อการ์ดจอมันก็ต้องคู่กับคนที่เล่นเกมใช่ไหมทุกคนแต่เขาเนี่ยส่วนใหญ่เอาไปสำหรับการขุดเหรียญคริปโตซะหมดแล้ว เพราะยิ่งการ์ดจอมีประสิทธิภาพดีๆเท่าไหร่เนี่ยก็จะสามารถทำให้การขุดเหรียญเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเร็วขึ้นสำหรับการขุดคริปโตนะครับผมแล้วเขาก็ทำเพื่อมารองรับไว้สำหรับนักเล่นเกมโดยเฉพาะสำหรับการ์ดจอ RTX 3060 ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง Jiranon ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ติดตามด้วยล่ะคลิปนี้ออกไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผม